เก่งก่อนเกมสวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่การพรีวิวฟุตบอลดัง ในค่ำคืนวันลอยกระทงกับผมจารย์แปงเช่นเคยครับ วันนี้ผมคัดมาให้แล้ว 7 คู่เน้นๆเหมือนเดิมนะครับก็จะมีทั้งฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก5 คู่ครับและอีก 2 คู่จะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ ข้อมูลจัดหนักอัดแน่นเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลกันยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย แล้วก็ถ้าใครนะครับที่อยากเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อนๆก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ @kkg888 ครับแล้วก็วันนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมพิเศษมามอบให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิม กับการทายสกอร์แจกเสื้อฟุตบอลนะครับในคู่ระหว่างเดนมาร์กที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติสเปน ว่าคู่นี้เนี่ยจะจบลงด้วยผลสกอร์เท่าไหร่นะครับใครทายถูกนะครับก็อย่าลืมแคปหน้าจอของตัวเอง แล้วก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ @kkg888 เพื่อติดต่อขอรับรางวัลครับเอาละครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับไปลุยด้วยกันเลยดีกว่า โดยคู่แรกวันนี้นะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างทีมชาติเดนมาร์กครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติสเปน โดยผลงานหน้าเกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับทีมชาติเดนมาร์กชนะได้ 2 เกมครับเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกม โดยเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปเจ๊ากับสวิตเซอร์แลนด์มาที่ 2-2 ด้วยกัน ส่วนทีมชาติสเปนนะครับยังคงผลงานยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ5 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับชนะได้ 4 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกม โดยเกมที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะเซอร์เบียไปได้ถึง 3-0 ครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับสเปนชนะได้ 5 เกมรวดเลยนะครับใน 5 นัดหลังสุด โดยเกมที่แล้วนะครับที่เจอกันเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ก็เป็นทัพกระทิงดุนะครับที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเดนมาร์กไปที่ 1-0 ครับความพร้อมเกมนี้นะครับทัพโคนมภายใต้การนำทีมของนายใหญ่คนใหม่อย่างไบรอันรีเมอร์เนี่ยได้แบบผลนักเตะชุดแรกของตัวเองออกมาแล้วนะครับโดยไม่ได้มีเซอร์ไพรส์อะไรมากมายครับก็ยังคงเป็นพวกหน้าเดิมๆนะครับที่เคยติดทีมกันมาอยู่แล้วนั่นเองแต่ข่าวดีนะครับก็คือจะได้คริสเตียนอีริกเซนนะครับสลัดเดี้ยงหายเจ็บกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งด้วย ส่วนทางทัพกระทิงดุของกุนซือหลุยเดลาฟวนเต้เนี่ยจะไม่มีเปาตอเรสนะครับที่บาดเจ็บแล้วก็ถอนตัวไปแล้ว รวมไปถึงพวกตัวเจ็บที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอูไนซีมอน เปากูบาซี่ ดาเนียกาบาคาว โรดี้ ปาโบกาบี และก็รามีนยาเมาที่บาดเจ็บทั้งหมดครับโดยการจัดทัพในวันนี้นะครับทีมโคนมจะมาในแท็กติก 3-4-3 นายด่านจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลลงเฝ้าเสา เกมรับนะครับจะมีโจอาคิมแอนเดอร์เซนนะครับยานิกเวสเตอร์การ์ดและก็วิกเตอร์เนลสันนะครับเป็น 3 ประสานในแนวรับ แดนกลาง 4 คนจะมีอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับมอร์แทนฮุตมันปีแอร์เอลมิลฮอยเบียกและก็แพทริกดอกู ส่วนแดนหน้า 3 คนจะมีคริสเตียนอีริกเซนนะครับอัลเบิร์ตกรอนเบกและก็ลาสมุทฮอยลุนลงช่วยกันไล่ล่าสกอร์ครับส่วนทางฝั่งทีมชาติสเปนนะครับจะมาในแท็กติก 4-2-3-1 นายด่านจะเป็นดาบิดรายาลงเฝ้าเสา เกมรับจะมีเปโดปอโร ดานี่บิเบียนนะครับอาร์เมริกราปอตและก็มาร์กุกูเรยาครับแดนกลาง 3 ประสานจะมีทั้งมาตินซูเบเมนดี้นะครับฟาเบงหลุยและก็เปรดีกอนซาเรสส่วนเกมรุกวันนี้นะครับจะมีดานิเอลโอโมกับนิโก้วิลเลียมเนี่ยยืนเป็นตัวริมเส้นครับแล้วก็หน้าเป้าจะส่งอาร์บาโรโมราต้ากัปตันทีมลงล่าตะข่ายโดยเรทในเกมนี้นะครับเป็นทางฝั่งทีมชาติสเปนที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 0.5 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับจะอยู่ที่ 2.25 ครับก็ต้องบอกเลยว่าสเปนเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมมากๆด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเดนมาร์กเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งนะครับผมโดย 5 นัดหลังสุดในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ถือว่าเล่นได้ดีมากๆด้วยนะครับแล้วก็วันนี้บอลเปลี่ยนโค้ชนะครับก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับผมเชื่อว่าทีมชาติสเปนไม่ง่ายแน่นะครับกับการที่จะเก็บชัยชนะกลับออกไปนะครับวันนี้ผมขอวัดใจนะเชื่อว่าบอลเปลี่ยนโค้ชจะทำได้ดีนะครับเชียร์ไปที่ทัพโคนมเดนมาร์กราคา 0.5 นะครับเชื่อว่ายันไหวส่วนราคาสูงต่ำที่ 2.25 เนี่ยผมมองว่าคู่นี้การเจอกันมาช่วงหลังๆมาเนี่ยจะมีแค่นัดที่แล้วนัดเดียวนะครับที่แบบผิดโผไปหน่อยนะครับที่มีประตูเกิดขึ้นแค่ลูกเดียวแต่ผมมองว่าเกมนี้น่าจะกลับมายิงกันเยอะอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เดนมาร์กกับสเปนเนี่ยน่าจะทะลุประตูกันเยอะนะครับอาจจะจบที่แบบ 2-1 หรือว่า 2-2 อะไรแบบนี้เลยประมาณนั้นนะครับผมเชื่อว่าคู่นี้ไปได้นะครับที่มองบนราคา 2.25 สรุปนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นนะครับที่เดนมาร์กที่ราคา 0.5 แล้วก็วางสูงไว้ที่ 2.25 ครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับทีมชาติโปรตุเกสครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติโปแลนด์โดยผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับโปรตุเกสชนะได้ 3 เกม และก็เสมอไป 2 เกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปเจ้ากับทางสกอตแลนด์มาที่0-0ด้วยกันส่วนฝั่งของทีมชาติโปแลนด์นะครับ5 เกมหลังสุดผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชนะได้เกมเดียวนะครับเสมอไป 2 เกม แล้วก็แพ้ไป 2 เกมโดยนัดที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านเจ้ากับโครเอเชียไปที่3-3 ด้วยกันโดยสถิติการเจอกันนะครับ5 เกมหลังสุดโปรตุเกสทำได้ดีกว่านะครับชนะได้ 2 เกมนะครับแล้วก็เสมอกันไป 3 เกมโดยเกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับเมื่อตอนเดือนตุลาคมนะครับก็เป็นทางโปรตุเกสนะครับที่บุกไปเอาชนะโปแลนด์ได้ถึงถิ่นที่1-3 ครับสภาพทีมเกมนี้นะครับทัพฝอยทองจะขาด2เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งนะครับอย่างรูเบน ดิอาสแล้วก็กอนซาโล อิกนาซิโอนะครับที่บาดเจ็บทั้งคู่ส่วนคนอื่นๆที่เดี้ยงอยู่นะครับก็มีทั้งเดียโก้โชต้านะครับกอนซาโล รามอสรูเบน เนเวสมาเทอุส นูเนสนะครับแล้วก็เปโดร กอนซาเวสครับส่วนทางฝั่งทีมโปลิสนะครับเจอปัญหาใหญ่แน่นอนนะครับเมื่อโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยศูนย์หน้าตัวเก่งได้ขอถอนตัวออกไปนะครับแล้วก็รวมไปถึงทางอาคาดิอุส มิลิกนะครับพาเวล โดวิโดวิชนะครับยาคูปปิโอโตรฟสกี้แล้วก็คาสเปอร์โคโลฟสกี้เนี่ยที่ไม่มีชื่อติดทีมชุดนี้มาทั้งหมดด้วยกันครับโดยการจัดทัพวันนี้นะครับโปรตุเกสจะมาในแท็กติกเก่งเลยนะครับที่ 4-3-3 เกมรับนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเดียโก้กอสตาลงเฝ้าเสานะครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นอันโตนิโอซิลวากับทางโทมัสอาราโฮแล้วก็ปีขออภัยทางแบ็ก2ฝั่งจะเป็นเดียโก้ดาโลกับนูโน่เมนเดสครับ3ประสานแดนกลางจะมีบูโน่แฟร์นานนะครับชูอัลเนเวสและก็แบร์นาโตซิลวาส่วน3ประสานเกมรุกนะครับจะมีเปโดเนโตราฟาเอลเรอัลและก็คริสเตียโนโรนัลโดช่วยกันไล่ล่าสกอร์ครับขณะที่ทางฝั่งโปแลนด์นะครับจะมาในแท็กติก 5-3-2 นายด่านจะเป็นมาซินบูก้านะครับ3เซนเตอร์แบ็กนะครับจะมีคาเมียเปคอฟสกี้ยาเบนาเรกและก็ยาคุบคิวิออครับแดนกลาง3คนนะครับก็จะมีเซบาสเตียนซูมันสกี้ยาคุบโมเดอร์นะครับแล้วก็ปีออเตอร์เซเลสกี้ส่วนคู่หน้าวันนี้จะใช้เป็นคาร์โลสวีเดอร์สกี้นะครับกับทางคริสตอฟปิออนเต็กครับโดยเรทคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งโปรตุเกสเจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 1.75 นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 3 เมตรครับคือโปรตุเกสเนี่ยเอาจริงทุกนัดอยู่แล้วนะครับผมเคยสบประมาทเข้าไปหลายครั้งอยู่นะครับว่าด้วยความที่มันเป็นเกมกระชับมิตรเนี่ยไม่น่าจะเอาจริงแหละแต่สุดท้ายก็ยิงกระหน่ำกันแทบทุกเกมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนัดที่แล้วพี่แกเพิ่งสะดุดมานะครับบุกไปเจ๊ากับสกอตแลนด์แบบมาไร้สกอร์ด้วยวันนี้ผมมองว่าโปรตุเกสเล่นในบ้านเอาตายแน่นอนบวกกับทางที่ว่าโปแลนด์เนี่ยวันนี้จะไม่มีทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ด้วยความน่ากลัวน่าจะหายไปเยอะนะครับวันนี้ผมว่าเชียร์ได้เลยเน้นๆได้เลยที่โปรตุเกสนะครับราคา 1.75 ส่วนราคาสูงต่ำที่ 3 ลูกเนี่ยคู่นี้เจอกันทีไรก็ถือว่ามีประตูเกิดขึ้นทุกเกมนะครับแต่ว่าก็จะหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ผมมองว่าเกมนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่หนึ่งครับโปรตุเกสวันนี้ยังไงก็ถล่มแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าก็น่าจะมีโอกาสที่มีสกอร์มากกว่า 3 เม็ดขึ้นไปนะครับวันนี้ผมขอไปที่มองบนก็แล้วกันนะครับที่ 3 ลูกสรุปนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไว้ที่โปรตุเกสนะครับราคา 1.75 แล้วก็วางสูงไว้ที่ 3 เม็ดครับคู่ต่อมานะครับเป็นคู่ของสกอตแลนด์เจอกับโครเอเชียนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดของสกอตแลนด์เนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแพ้ไป 4 เกมนะครับแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเจ๊ากับโปรตุเกสไปที่0-0ด้วยกันส่วนทางฝั่งของโครเอเชียนะครับ5 เกมหลังสุดชนะ 2 เกมเสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็บุกไปเจ๊ากับโปแลนด์มาที่3-3 ครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับ5 เกมหลังสุดโครเอเชียชนะ 2 เกมนะครับสกอตแลนด์ชนะ 2 เกมแล้วก็เจ๊ากันไปที่ 1 เกมโดยเกมล่าสุดนะครับที่เจอกันมาเมื่อเดือนตุลาคมก็เป็นโครเอเชียนะครับที่เปิดบ้านนะครับเอาชนะทางสกอตแลนด์ไปได้ที่2-1 ครับความพร้อมล่าสุดวันนี้นะครับทางสตีฟคาร์ดเนี่ยเฮดโค้ชทัพวิสกี้เนี่ยได้ตัวหลักกลับมาหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแจ็คเฮนรี่จอห์นแม็กกินและก็สจวตอาร์มสตรองนะครับแต่ก็จะไม่มีเชอดัมนะครับที่เจ็บมาจากเกมเมื่อสุดสัปดาห์กับโตริโนฝั่งทีมตาหมากรุกนะครับก็จะไม่มีรอฟโลมาเยอร์นะครับแล้วก็บูโน่เพโตวิชที่บาดเจ็บขณะที่ในด่านมือหนึ่งอย่างโดมินิกลีวาโควิชนะครับติดโทษแบนไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้ครับโดยการจัดทัพนะครับทีมสกอตแลนด์จะมาในแท็กติก 4-2-3-1 นายด่านจะเป็นเครกกอร์ดอนลงเฝ้าเสาครับเกมรับจะมีแอนโทนีลาสตันนะครับจอห์นซูท่าแจ็คเฮนริกนะครับแล้วก็แอนดี้โรเบอร์สันกัปตันทีมแดนกลางคู่มิดฟิลด์นะครับจะมีเคนนี่แม็กลีนกับบิลลี่กิลมัวนะครับคุมเกมร่วมกันส่วนแนวรุกวันนี้จะมีจอห์นแม็กกินสกอตแม็กโทมิเน่และก็เบนโดกครับส่วนหน้าเป้าจะใช้เป็นลีดอนคายลงล่าตะข่ายขณะที่ทางฝั่งโครเอเชียจะมาในแท็กติก 3-4-2-1 ครับนายด่านนะครับวันนี้จะสลับมาใช้เป็นเนดิโกลาโบวิชนะครับแนวรับ 3 คนนะครับจะมีโยซิปซูตาโร่นะครับดูเย่ชาลาเต้คาแล้วก็ยอสโกกวาดิโอแดนกลางนะครับจะมีอีวานเปเรซิตนะครับลูก้าโมดิตมาเตโอโควาซิตและก็บอนนาโซซาส่วนเกมรุกวันนี้นะครับจะมีมาตินบาตูรีน่านะครับอันเดรคามาริชและก็อีกอร์มาตาโนวิชนะครับช่วยกันไล่ล่าสกอร์ครับโดยเรทในคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งโครเอเชียที่บุกมาต่ออยู่ที่ราคา 0.25 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2.5 ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสกอตแลนด์เนี่ยถ้าเกมที่แล้วเนี่ยมีแค่เซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะครับที่บุกยันที่เปิดบ้านยันเสมอกับโปรตุเกสมาได้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผลงานเรียกว่าไม่เอาไหนเลยนะครับแล้วก็สถิติการเจอกับโครเอเชียช่วงหลังๆมาก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับสองหนหลังสุดที่เจอกันเมื่อปี 2021 กับ 2024 เนี่ยเป็นทางโครเอเชียนะครับที่ชนะได้ทั้ง 2 เกมด้วย ผมเลยมองว่าวันนี้สกอตแลนด์นะครับไม่น่ารอดนะครับเชื่อว่าโครเอเชียน่าจะเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้เชียร์ได้เลยนะครับที่โครเอเชียราคา 0.25 ส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยก็ถือว่ามีสกอร์กันทุกเกมนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจบกันที่ผลเสมอสักเท่าไหร่ด้วยนะครับผมเลยมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะยิงกันเยอะได้อีกเช่นกันนะครับคู่นี้ผมก็เลยขอไปที่มองบนที่ราคา 2.5 เชื่อว่ามีเกิน 3 ประตูขึ้นไปครับสรุปนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนโครเอเชียนะครับราคา 0.25 และก็วางสูงไว้ที่ 2.5 ครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติเซอร์เบียครับโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับสวิตเซอร์แลนด์ในยุคเปลี่ยนถ่ายใหม่เนี่ยยังฟอร์มไม่ฟื้นเลยนะครับแพ้ไปถึง 3 เกมนะครับแล้วก็เสมอไป 2 เกมไม่ชนะใครเลยครับโดยเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเจ๊ากับทางเดนมาร์กไปที่2 ประตูต่อ 2 ด้วยกันส่วนทางฝั่งของทีมชาติเซอร์เบียนะครับผลงานก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนักนะครับ5 เกมหลังสุดชนะได้นัดเดียวนะครับเสมอไป 2 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับโดยเกมที่แล้วนะครับบุกไปโดนทีมชาติสเปนถล่มมายับเยินเลยนะครับที่0-3 ด้วยกันครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับเคยพบกันมาแค่เพียง 3 นัดเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นทางสวิตเซอร์แลนด์ชนะได้ 2 เกม แล้วก็เซอร์เบียชนะได้ 1 เกมครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นทางฝั่งเซอร์เบียที่เอาชนะไปได้ที่2-0 เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองโดยสภาพทีมในเกมนี้นะครับทัพนาฬิกาของมูรักยาคินเนี่ยมีปัญหาแนวรับบาดเจ็บหลายคนเลยนะครับเพราะนอกจากฟาเบนแชร์ที่ retire ไปแล้วเนี่ยก็ยังมีนิโคเอเวดี้นะครับกับทางโมเดลอาคันจีที่เจ็บเพิ่มไปอีกในรอบนี้นะครับรวมไปถึงแดนิสซากาเรียนะครับและก็แดนเอนดอยที่เดี้ยงไปด้วยอีก 2 คนครับขณะที่ทางทีมชาติเซอร์เบียนะครับก็จะไม่มี 2 พี่น้องอย่างเซอร์เกย์มิเลโควิชซาวิชกับทางวานยามิเลโควิชซาวิชที่ถอนตัวออกไปนะครับรวมไปถึงทางอีวานอิลิชที่บาดเจ็บด้วยแต่ข่าวดีนะครับก็คือจะได้ดูซานวลาโฮวิชศูนย์หน้าตัวเก่งจากยูเวนตุสเนี่ยกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งครับโดยการจัดทัพในเกมนี้นะครับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จะมาในแท็กติก 4-2-3-1 นายด่านจะเป็นเกเกอร์โคเบลลงเฝ้าเสาครับเกมรับวันนี้จะมีซิวันวิทเมอร์นะครับอาเบียนฮัตดารีนะครับแล้วก็ถอยเอไรโกแมนนะครับจากมิดฟิลด์เนี่ยลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กันนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายจะเป็นริคาโดโรดริเกสตามเดิมครับแดนกลาง2คนนะครับจะมีเรโมฟอยเรอร์กับการอิกชาก้าก็เกมรุกวันนี้จะมีเซกี้อัมดูนี่นะครับฟาเบียนริดเดอร์แล้วก็มิเชลเอบิสเซอร์ขณะที่หน้าเป้านะครับบริดเอมโบโรครับศูนย์หน้าจากโมนาโกลงลาดตะข่ายครับส่วนทางฝั่งเซอร์เบียนะครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 นายด่านจะเป็นจอร์เจเปโตวิชนะครับผู้รักษาประตูจากเชลซีลงเฝ้าเสาเกมรับ 3 คนจะมีสตาฮิจานเอราโควิชนะครับนิโคลามิเลโควิชและก็สเตรฮิยานพาฟโลวิชแดนกลางนะครับจะมีเดมันยามักซิมวิชกับมาโก้กูยิตนะครับเดินเกมร่วมกันส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้ใช้เป็นลาสซามาจีนะครับคอย support ดูซานวลาโฮวิชและก็อเล็กซานเดอร์มิโตวิชนะครับในการไล่ล่าสกอร์ครับโดย rate ในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์เจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 0.5 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2.25 ครับก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับแนวรับมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นช่วงถ่ายเลือดใหม่นะครับนักเตะหลายๆคนเนี่ย retire กันไปเยอะหลังจบศึกยูโรที่ผ่านมาบวกกับทางเซอร์เบียเนี่ยที่เพิ่งได้ดูซานวราโฮวิชกลับมานะครับแล้วก็มาประสานงานร่วมกับทางอเล็กซานเดอร์มิโตวิชเนี่ยผมมองว่าวันนี้เกมรับสวิตเซอร์แลนด์เหนื่อยแน่นอนนะครับโอกาสที่จะชนะเนี่ยผมมองว่ายากมากๆนะครับวันนี้ผมขอเชียร์ไว้ที่เซอร์เบียดีกว่านะครับราคา 0.5 เชื่อว่ายังไงก็ไม่แพ้นะครับเผลอๆเนี่ยลุ้นถึงชนะได้ด้วยซ้ำส่วนราคาสูงต่ำที่ราคา 2.25 เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสนะครับคู่นี้ที่จะมองบนได้นะครับว่าจาก 3 เกมที่เจอกันมาเนี่ยมี 2 ประตูขึ้นทุกนัดด้วยนะครับวันนี้ผมว่าวัดใจดูอีกคู่หนึ่งได้นะครับที่ราคา 2.25 ครับเชื่อว่าน่าจะยิงกันเยอะครับสรุปนะครับคู่นี้นะครับผมยังไม่เชื่อว่าสวิตเซอร์แลนด์จะเอาชนะได้นะครับผมขอรองไปที่เซอร์เบียราคา 0.5 แล้วก็วางสูงไว้ที่ 2.25 ครับอีกหนึ่งคู่นะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโรมาเนียครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคโซโวโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับโรมาเนียชนะได้ 4 เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป 1 เกมโดยเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปชนะลิทัวเนียมาได้ที่2-1 ครับส่วนทางฝั่งของโคโซโวนะครับผลงานดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับล่าสุดชนะรวดมาแล้ว 3 เกมติดต่อกันนะครับโดยนัดที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะไซปรัสมาที่ 3-0 ครับ สถิติการเจอกันนะครับคู่นี้ก็เคยเจอกันมาแค่เพียง 3 ครั้งเหมือนกันนะครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นทางโรมาเนียนะครับที่บุกมาเอาชนะโคโซโวได้3-0 แล้วก็ 3 นัดนะครับก็โรมาเนียชนะ 2 เกมแล้วก็เสมอ 1 เกมครับโคโซโวไม่เคยเอาชนะโรมาเนียได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับโดยความพร้อมในเกมนี้นะครับทางฝั่งโรมาเนียไร้ปัญหาใดๆให้ต้องกังวลนะครับจะมีปรับเปลี่ยนนะครับก็แค่การ drop จอสบูคัสนะครับแล้วก็เรียกทางดานิเอลเบอริเจียนนะครับเข้ามาแทนที่เท่านั้นเองส่วนทางโคโซโวนะครับจะขาดหลายคนเลยนะครับว่าจะเป็นทั้งมิลอสราชิก้านะครับเออร์มันคลาสนิกกี้เบอร์ซานเซเลนานะครับแล้วก็ทางเลสปารากาดานะครับแบ็กซ้ายของโคโรนเนี่ยเนื่องด้วยจากอาการบาดเจ็บทั้งหมดครับการจัดทัพวันนี้นะครับทีมโรมาเนียจะมาในแท็กติก 4-3-3 นายด่านจะเป็นฟอเรนนิต้านะครับเกมรับจะมีอันเดรราติอูนะครับราดูรากูชินอันเดรบูกาและก็นิคูเซอร์บันกูแดนกลาง 3 ประสานจะมีลาชวานมารินมาริอุสมารินนะครับแล้วก็นิโคเลสแตนซิอูส่วนแดนหน้า 3 คนก็จะเป็นเดนิสมันนะครับเดนิสดรากุสและก็วาเลนตินมิไฮล่าครับขณะที่ทางฝั่งโคโซโวนะครับจะมาในแท็กติก 4-2-3-1 คู่เซนเตอร์นะครับจะใช้เป็นอามินรามานีนะครับจับคู่กับฟีดานอาริติ แล้วก็แดนกลาง 3 ประสานนะครับจะมีทั้งมูฮันเรมจาราชีนะครับวาลอสเบริชาและก็ฟอเรนมุตลาจิซ่านะครับส่วนทางฝั่งหน้าเป้านี้จะเป็นเวดัตมูริกี้นะครับศูนย์หน้าจากเรอัลมายอร์กาเนี่ยลงล่าตะข่ายครับโดยเรทในคู่นี้นะครับผมเป็นทางโรมาเนียเจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 0.75 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้นะครับจะอยู่ที่ 2.5 ก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับโคโซโวเจอโรมาเนียทีไรเนี่ยไม่เคยชนะเลยนะครับแม้ว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยจะดีขึ้นมาก็ตามแต่ว่ากับการที่ต้องมาเยือนโรมาเนียที่ฟอร์มแบบนี้ที่กำลังแบบมั่นใจเนี่ยผมว่าชนะกลับไปยากนะครับวันนี้เชียร์ได้เลยนะครับเน้นๆจัดหนักๆไปเลยที่โรมาเนียนะครับราคา 0.75 ส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะยิงเยอะเช่นกันนะครับเพราะว่าการเจอกัน2เกมหลังสุดเนี่ย 2-0 3-0 มีสกอร์เกิดขึ้นตลอดนะครับวันนี้เชียร์ได้เลยนะครับที่โรมาเนียนะครับราคา 0.75 และก็วางสูงไว้ได้เลยนะครับที่ 2.5 แบบเน้นๆครับคู่ต่อมานะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศไปกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันบ้างครับวันนี้มีลงสนาม2คู่นะครับไปกันที่คู่แรกครับในเวลา 7 โมงเช้าจะเป็นการพบกันระหว่างอุรุกวัยครับเปิดบ้านรับกับโคลอมเบียโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับอุรุกวัยไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไป 4 เกมแล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านเจ๊ากับทางเอกวาดอร์ไปแบบไร้สกอร์ที่0-0นะครับส่วนทางฝั่งของโคลอมเบียนะครับ5 เกมหลังสุดนะครับชนะ 2 เกมเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกมครับโดยเกมที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะชิลีไปได้ถึง4-0ด้วยกันสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับ5 เกมหลังสุดนะครับโคลอมเบียชนะได้ 1 เกมนะครับอุรุกวัยชนะได้ 1 เกมแล้วก็เจ๊ากันไปที่ 3 เกมครับโดยเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับในศึกโกปาอเมริกาก็เป็นทางโคลอมเบียนะครับที่เอาชนะทางอุรุกวัยไปได้ที่1-0ด้วยกันครับความพร้อมเกมนี้นะครับทีมจอมโหดจะมีข่าวดีนะครับเมื่อพวกติดแบนนะครับอย่างมอนเรอูกาเต้ซานเตียโกบูเอโนนะครับโรดิโกเบตากูโฮเซ่คิมิเนสและก็มาติอัสโอริเวล่านะครับพ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะครับส่วนทางฝั่งของโคลอมเบียนะครับไม่มีตัวติดแบนนะครับแต่ก็จะไร้ตัวเจ็บอย่างหลุยส์ซินิเตรานะครับฮวนกาบาวเจฟเฟอร์สันเลอมาและก็ยาเซอร์อัพพิลาครับโดยการจัดทัพวันนี้นะครับทีมจอมโหดจะมาในระบบ 4-3-3 นายด่านนะครับจะเป็นเซคิโอโรเช่นะครับลงเฝ้าเสาเกมรับจะมีกิเลโมวาเลราซานเตียโกบูเอโนโฮเซ่คิมิเนสและก็มาติอัสโอริเวราแดนกลาง 3 คนนะครับจะมีเฟเดริโกบาเวเดครับเดินเกมร่วมกับทางโมเดลอูกาเต้และก็โรดิโกเบตากูส่วนเกมรุกนะครับดาวินนูเยสยืนหน้าเป้าครับแล้วก็ขนาบข้างซ้ายขวาด้วยเฟกุนโดปาลิสตี้นะครับแล้วก็ทางแม็กซิมเลโนอาราโฮครับโคลอมเบียครับจะมาในแท็กติก 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูวันนี้จะเป็นคามิโลวากาสลงเฝ้าเสานะครับเกมรับจะมีทั้งดาเนียลมูนอสยืนแบ็คขวานะครับส่วนแบ็คซ้ายนะครับจะเป็นโยฮันโมฮิก้านะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์วันนี้ดาวิซอนซานเชสครับยืนผนึกกำลังร่วมกับทางยอนลูคิมี่ครับส่วนแดนกลาง2คนนะครับจะมีริชาร์ดริออสกับทางมาเตอุสอูริเบนะครับเดินเกมร่วมกันแล้วก็เกมรุกนะครับวันนี้จะเป็นหน้าที่ของลุยดิอาสเจมส์โรดริเกซและก็จอห์นอาเรียสนะครับทำเกมสนับสนุนจอห์นดูรานในการไล่ล่าสกอร์ครับโดยเรทคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งอุรุกวัยนะครับที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 0.25 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ 2 ลูกครับแม้ว่าอุรุกวัยเนี่ยจะไม่ชนะใครมาเลย 5 เกมติดต่อกันแต่ก็มันมีสาเหตุนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับเพราะว่าหลายตัวตัวหลักเนี่ยโดนแบนแต่วันนี้กลับมาแล้วน่าจะทำให้ทีมเนี่ยน่ากลัวขึ้นเยอะนะครับผมบวกกับทางโคลอมเบียเองเนี่ยที่ก็นักเตะบาดเจ็บตัวหลักบาดเจ็บเนี่ยหลายคนนะครับแต่ก็ยังเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างลุยดิอาร์สนะครับปีกตัวจี๊ดจากลิเวอร์พูลที่กำลังฟอร์มดีเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นเกมที่สนุกและคู่คี่แน่นอนครับแต่ว่าผมมองว่าอุรุกวัยเนี่ยเข้าตาจนมากกว่านะครับเพราะว่าคัดบอลโลกเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้ว4นัดติดต่อกันนะครับก็เดี๋ยวถ้าวันนี้ไม่ชนะอีกเนี่ยจะอดไปบอลโลกเอานะครับแล้วก็เกมหน้าเนี่ยยังมีเกมหนักอยู่นะครับซึ่งต้องบุกไปเยือนทีมชาติบราซิลรออยู่นะครับผมเลยเชื่อว่าวันนี้อุรุกวัยยังไงก็ต้องมองถึง3แต้มแน่นอนนะครับวันนี้ผมว่าเชียร์ได้เลยนะครับที่ทัพจอมโหดราคา 0.25 ส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้ที่2เมตรเนี่ยผมเชื่อว่าคู่นี้ลูกเดียวน่าจะตัดสินเกมได้เลยแล้วก็น่าจะเป็นเกมที่อึดอัดพอสมควรนะครับผมก็เลยมองว่าคู่นี้วางที่ต่ำไว้ดีกว่าที่2ลูกครับสรุปนะครับคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่อุรุกวัยนะครับราคา 0.25 แล้วก็วางต่ำไว้ที่2เมตรครับแล้วก็คู่สุดท้ายวันนี้นะครับในเวลา 8:30 นนะครับเช้าวันเสาร์นะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างเปรูครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของชิลีโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับทางเปรูชนะได้1เกมเสมอ1เกมแล้วก็แพ้ไป3เกมครับโดยนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปพ่ายบราซิลแบบหมดสภาพเลยนะครับที่0-4 ส่วนทางฝั่งชิลีนะครับก็ฟอร์มแย่ไม่ต่างกันนะครับ5เกมหลังสุดนะครับไม่ชนะใครเลยเสมอ1เกมนะครับแล้วก็แพ้มา4เกมรวดเลยนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปพ่ายโคลอมเบียด้วยสกอร์เดียวกับเปรูเลยนะครับที่0-4ครับสถิติการพบกันของคู่นี้ 5 เกมหลังสุดนะครับชิลีชนะได้2เกมครับเปรูชนะได้2เกมแล้วก็เจ๊ากันไป1เกมครับโดยเกมล่าสุดที่พบกันมานะครับก็เป็นทางเปรูนะครับที่เจ๊ากับทางชิลีไปแบบไร้สกอร์0-0ครับสภาพทีมล่าสุดนะครับเปรูจะขาด2มิดฟิลด์ตัวเก่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรนาโตตาเปียและก็โยชิมาโยตุนที่บาดเจ็บครับส่วนที่เหลือชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับส่วนทางฝั่งชิลีนะครับก็จะไล่อเล็กซิสซานเชสนะครับเอริกเพากากับดาริโอโรซาริโอนะครับที่บาดเจ็บขณะที่เบนเบเรตันดีแอสนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งเนี่ยปฏิเสธการมารับใช้ชาติในหนนี้นะครับทำให้ริคาโดกาเรกานะครับนายใหญ่ทีมชาติชิลีเนี่ยต้องเรียกอาร์ตูโรวีดาลนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่าเนี่ยกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งแทนที่ครับโดยการจัดทัพในเกมนี้นะครับเปรูจะมาในระบบ 3-5-2 นายด่านจะเป็นเปโดกาเลเซ่เฝ้าเสานะครับเกมรับ 3 คนจะมีมิเกลอาราโฮคาร์ลอสซัมบราโนและก็หลุยอัมบรานะครับแดนกลาง 3 คนนะครับจะใช้เป็นโอลิเวอร์ซอนนะครับเคซุสกัสติโลและก็เซริโอเปนาครับส่วนวิงแบ็ก2ฝั่งจะเป็นหลุยแอ็กวิคูล่านะครับกับทางอเล็กซานเดอร์คัตเลนแล้วคู่หน้าวันนี้นะครับจะเป็นแอดิสันฟอเรสครับลงล่าตะข่ายร่วมกับจาลูก้าลาปาดูล่าครับขณะที่ทางฝั่งชิลีนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นบรายันคอตเตสนะครับแนวรับ 4 คนจะมีฟิลิปโยโลโยล่านะครับเบนจามินคุสเซวิกนะครับเกียโมมาริเปาแล้วก็ฟาเบียนเฮอร์มาซาเบลครับแดนกลาง 3 ประสานจะมีเดียโกบาลเดสนะครับอาตูโรวีดาวแล้วก็โรดิโกเอเชเวเรียส่วนหน้าเป้านะครับวันนี้จะเป็นเอดูอาโดวากาสนะครับแล้วก็ขนาบข้างด้วยฟิลิปเป้โมราแล้วก็กอนซาโลตาเปียครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งเปรูที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา 0.25 แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่แค่เพียง 1.75 เท่านั้นครับโดยผลงานเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าย่ำแย่ทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้เปรูได้เล่นในบ้านก็มีโอกาสที่จะมองถึงชนะได้นะครับโดยการเล่นในบ้านนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครมา3เกมติดต่อกันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็2เกมหลังสุดเนี่ยได้เสมอได้ทั้งโคลอมเบียและก็ชนะได้ทั้งอุรุกวัยด้วยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับฟอร์มในบ้านของทีมเปรูส่วนทางชิลีนะครับโอ้โหเล่นยิ่งเล่นยิ่งแย่นะครับแพ้รวดมาแล้วนะครับ4เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็เกมเยือนนะครับในทุกรายการเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้วนะครับถึง5นัดติดนะครับแล้วก็10นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเหนื่อยแน่นอนครับวันนี้ชิลีสำหรับการที่ต้องมาเยือนทางเปรูนะครับวันนี้ผมก็เลยขอวางไว้ที่เจ้าถิ่นนะครับเปรูนะครับที่ราคา 0.25 นะครับหรือว่าต่อปปแล้วก็ส่วนสูงต่ำเนี่ยผมว่าคู่นี้ต่ำแน่นอนถ้าเปิดมาราคา 1.75 แบบนี้โอกาส1ใน10เท่านั้นนะครับที่จะสูงได้นะครับคู่นี้ก็วางต่ำไว้เน้นๆได้เลยนะครับที่ 1.75 เช่นกันครับสรุปนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่เปรูนะครับราคาต่อปปแล้วก็สูงที่ 1.75 ครับและนี่นะครับก็คือบทสรุปทั้งหมดของทั้ง 7 คู่ทีเด็ดของจารย์แปงในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงกันให้อีกทีนึงนะครับโดยคู่แรกนะครับเดนมาร์กกับสเปนคู่นี้ผมเชียร์ไปที่เดนมาร์กนะครับราคารอง 0.5 แล้วก็วางสูงไว้ที่ 2.25 ครับคู่ต่อมานะครับโปรตุเกสกับโปแลนด์นะครับคู่นี้ผมขอไปที่เจ้าถิ่นโปรตุเกสนะครับที่ราคา 1.75 แล้วก็วางสูงไว้เช่นกันที่ 3 ลูกครับส่วนคู่ที่3นะครับสกอตแลนด์กับโครเอเชียนะครับคู่นี้ผมขอวางไปที่ทีมเยือนโครเอเชียนะครับราคา 0.25 แล้วก็สูงไว้ที่ 2.5 ครับคู่ที่4นะครับสวิตเซอร์แลนด์กับเซอร์เบียคู่นี้ผมมองว่าสวิตเซอร์แลนด์ไม่น่าจะเอาชนะได้แน่ๆครับรองที่เซอร์เบียราคา 0.5 แล้วก็วางสูงไว้ที่ 2.25 ครับโรมาเนียกับโคโซโวนะครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับเชียร์ได้เลยที่โรมาเนียนะครับราคา 0.75 แล้วก็วางสูงไว้ที่ 2.5 ครับส่วนบอลอเมริกาใต้นะครับอุรุกวัยกับโคลอมเบียคู่นี้สนุกแน่นอนเดือดแน่นอนนะครับอยู่ต่อที่อุรุกวัยราคา 0.25 น่าจะเฉือนได้นะครับแล้วก็วางต่ำไว้ที่ 2 เม็ดครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับที่พูดไปเมื่อสักครู่หนึ่งครับคู่นี้ต่ำแน่ๆเลยนะครับต่ำไปได้เลยที่ 1.75 นะครับแล้วก็วางเปรูไว้ที่ 0.25 ครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยครับชอบก็จัดนะครับขัดก็สวนได้ไม่ว่ากันส่วนใครอยากได้ตัวเน้นตัวทีเด็ด VIP เนี่ยว่าผมอยากไปเต็งตัวไหนเนี่ยก็แอดกันเข้ามาได้นะครับมาขอกันได้เลยฟรีๆที่ @kkg888 ครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังมาถึงจนตอนนี้นะครับและพรุ่งนี้นะครับเรากลับมาพบกันใหม่ครับวันนี้ขอลาไปแล้วครับสวัสดีครับ